เนี่ยตัดวงกลมยัดข้างล่างพอสิได้เอา นะครับดอกนี่ห้อยลงไปในนี่เลยครับ เนี่ยสิห้อยลงไปเลย
ก็ต้องเกียร์ข้างล่างลงอีก
นี่ครับ
เกียร์ล่าง
เป็นตู้ดอก8นิ้วครับอยู่ด้านหน้าดอก12นิ้วครับ
เอาแว่นนะ ฮะ เนี่ยก็ ไปตอนเล็ก
เป็นแผงไอ้ซาวครับแผงซาวใส่ในรถนะครับแต่ว่าสิเป็นเก็บ power amp ครับ power amp 2ตัวครับแต่ว่าก็เฮ็ดให้มันได้พื้นที่ก็คือ นี่ครับ คือวางดอกแหลมครับเนี่ย นี่วางดอกแหลมครับ2ดอกแล้วก็วาง นี่ วางดอก เขียนรูปคือสีเฮ็ด
อันนี้จะอยู่ขอบนี่มีสี่อัน
นี่ครับ
อันนึงอยู่ล่าง ตั้งแล้วก็ตีกรอบเป็นอันนั้นใส่นะขนาด10 มิลนะไอ้10นี่10เส้นนะ10เส้นตียิ่ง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 นี่เลยนะ
ที่ใส่ตะแกรงครับ อันนี้คือสีเฮ็ดใส่ตะแกรงครับ
แล้วเขาตัดขอบนี่มัน
ใส่ตะแกรงหน้าดอกครับ นี่ตามแม่กำลังตัดอีกข้างหนึ่งอยู่
อันนี้ตัวตะแกรงนะ
เป็นตัวตะแกรงครับ
มีตัว L แล้วก็วัดอยู่ข้างใน
L กับ R เป็นตัดตะแกรงครับใส่หน้าตะแกรงเป็นหน้าดอกครับเป็นแนวสไตล์แอบดังครับ
สไตล์นี้ละได้เห็น
สไตล์ชักน้อยคนนั้นแต่ว่า เจ้าของเพิ่นก็มักน้ำนั่นแหละตะแกรงกับตะแกรงนั่นมาก็ใส่ตะแกรงเลย ครับ ไม้20 มิลครับเนี่ย ไอ้ตะแกรงข้างหลังหน้าตะแกรง ติดตะแกรงหน้าดอกครับ อันนั้นเป็นแบบตะแกรงครับ
เสียงได้ไป
วาดรูปแล้วก็จิ๊กซอว์จอครับ มันได้ออกมาแบบนี้ครับนี่วาดตามรูปนี่แหละ นี่ครับฝั่งนี้คือ ข้างในอ่ะที่ว่าทางต่อแก้วมือเช้าเนี่ยสิใส่ เฮ็ดเป็นแผงซาวครับเพื่อใส่ power amp ครับ เดี๋ยวต้องวัดว่าความกว้างของ power amp อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับก็สิได้ยืดว่า มันสิ ออกมาส่ำใดน่ะต้องไปวัดเบิ่งก่อนว่าจักเซนจักเซนครับ แล้วก็สิใส่แอมป์เนี่ย ทางแม่กำลังไปวัดแอมป์อยู่ ว่าความสูงของแอมป์สิอยู่ขนาดจักเซนครับก็สิมาวัดออก พอสิวางแอมป์ นะครับ ก็น่าสิบ่กว้างปานใดครับ เราสิวางเพื่อสิได้เฮ็ดกล้อง นี่ คือ power amp ตัวนี้ครับ นี่ก็สิใส่ นี่ครับสาย power มันเต็มหัวพอดีครับ สายทองแดงเบอร์35ครับตัวนี้ อันนี้สร้างต่อกับสร้างพงมาละนี่ก็ได้ มาเฮ็ด อันนี้เป็น แผงที่ว่าปิดดอกด้านหลังครับ ทางต่อกำลังหลูดอยู่ หลูดคือเก็บขอบครับเก็บบ่ให้เก็บให้มันเสมอครับพอไม่เอาเบิ้ลไม้ใช้กัน2แผ่นครับ เบิ้ลไม้ใช้กัน2แผ่นแล้วก็เลยมาเก็บขอบครับ ลมผัดแห้ง นี่ครับ เบิ้ลไม้จะเสียดอกแขนลงไปครับดอกที่6ครับด้านหน้าที่ปิดเป็นตะแกรงครับเนี่ย ที่เบิ้ลไม้2สั้นได้ครับเนี่ย ไม้2อัน นี่ ทางซอกำลังเก็บขอบอยู่ แต่แม็กกำลังสิเฮ็ดไอ้นั่น เฮ็ดแผง ซาวเก็บ power amp ด้านในรถครับ แต่ลำโพงที่อยู่ข้างนอกเบิด ตามเห็นนี่
อ่า
นี่ครับ อันนี้คือสิเฮ็ดเป็นกล่องดอก8นิ้วนะครับ2ดอก กล่องประมาณ10เซน ว่ามัน10เซน นี่ครับ เฮ็ดเป็นกล่องเพื่อสิเอาดอกยัดข้างในครับตั้งขึ้นอยู่ใน ลักษณะนี้ นี่เป็นเบิ้ลไม้ครับ แล้วก็นี่มันแปะทับครับแล้วจะขันสกรูอีกทีนึง ที่เป็นกล้อง ทางต่อกำลังตัดอยู่ ตัดไม้ใส่ข้างในครับ
ยอนะ GUF อัดข้างหลังอีกเทียนึงเอาปะ
นี่คือเอาเห็ด
โอ้โห
ตัวเห็ดกล้องครับ ใส่ดอก8นิ้วนะซ้ายขวาครับ นี่นะอยู่ฝั่งซ้าย นี่ครับเฮ็ดเป็นห้องครับ
ตัดแล้วมันบ่ ตัดแล้วบ่ต้องตัดเฮาได้
นี่ครับเฮ็ดเป็นห้องเฮ็ดเป็นกล้อง เฮ็ดเป็นตู้คือกันครับนี่ก็ได้
เอากาวน้ำยาเลยก็ได้ไอ้เฮาอันนี้แล้วก็เอาอันนั้นบีบแล้วก็ใส่เลย ขี้เลื่อยไอ้นั่นนะ
เดี๋ยว
กาวลาเทคกันนะ
เอาละเถอะ
กัดปื๊ดปื๊ดปื๊ดใส่เลย ยาด้วยกัน
ขี่เลยผสมอีเบียป่ะ
บอกก็ต้อง เอานั่นกาวยาไปเลยกาวแล้วเทกยาไปเลยไง
กาวลาเทคเอากาวลาเทคใส่เลย
ใส่นี้เลย
ถ้ามันตกเออมันใส่แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงไปเลยไง
ใส่เลย แล้วก็ติดแล้วเอากาวห้อนหยอดครับ เพื่อใส่สันใหม่ นี่ครับเพราะว่าทากาวไปก่อนเพื่อความแน่น
มันยิงไหน ถ่ายยิงหมด
เดี๋ยวมันยังเขาได้ออก
แม่ได้เลยนะแม่
เขาได้ออก
เออ
มันมีเบียกวะ
อยากไปเที่ยวเรียนผู้เดียวไป
นี่ครับ ก็คือ บีบกาวใส่ สามด้าน อันนี้ก็ใส่กันก็เฮ็ดเป็นกล่องขึ้นมานะครับเดี๋ยวครับเบิ่งคือเอาใส่กาวแล้วบัดนี้ก็สิได้ยิงใส่ครับ ติดกาวไปในตัวเลย นี่ครับ กาวลาเทคนี่แห้งแล้วเหนียวคักครับนะ สุดยอด สร้างพงสิใส่ให้เบิ่งซั่นว่า นี่ซั่นว่าบีบจั่งซี้แล้วว่าคันผู้ใดบ่เคยบีบกาวเดี๋ยวสิบีบให้เบิ่งแล้วว่า นี่ครับ ปึ๊บแล้วก็ ยิงครับนะ ตอนนี้กำลังติดตัดไปเฮ็ดตัดไม้เพื่อไปยิงกล่องข้างในครับ เพื่อสิเฮ็ดกล่อง ใส่ซาวข้างในครับแต่ว่านี่เฮ็ด เป็นตู้ตอก8 นิ้วครับ ติดข้างหลัง สิอยู่คือยังกับต้นครับ สิวางอยู่ประมาณ ที่ท้ายกระบะครับ ตัวนั้นสิอยู่ฝั่งขวาครับอันนี้ตัวนี้อยู่ฝั่งซ้ายแต่ตัวนั้นท่านเฮ็ดกล่องครับต้องเอาลงมาตีกล่องคือกันครับตัวนั้นก็ได้ มาแล้ว เฮ็ดสูงจากบนขึ้นล่างเลยครับ จากล่างสุดขึ้นมาบนแต่ตัวล่างไม่ได้แกะออกเลยครับตอนนี้เป็นแค่เฮ็ดแผงใส่ power amp ซื่อครับ นะ เราฉีดเอาความกว้างอ๋อกว้างเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ครับมาเท่าไหร่
เพื่อสิเฮ็ดกล่องใส่ซาวครับ
ตรงนี้ไม่ตรง
ก็จะปิดอีกฝั่งหนึ่ง
มีเสมอ
อันนี้คือเราเอาวัดซื่อครับแต่นี่แป้นปิดข้างหลังครับนะ
เร็ว
เป็นกล้องอ่ะ
จะได้ยิง เสียงไม่เห็น
ถ้ากาวยิงทับครับ ปิดกล้อง ขาดบ่ได้คือกาวลาเท็กซ์ครับ ติด ดีๆจากใน แล้วก็วางไม้ทับแล้วก็ยิงเลยครับ
เอานิ้วไปเลย ไม่ได้มีผลนั่นหรอก
มันคือศิลปะ
น่ะเอากองซะน่ะแต่ผม เอากองเลยเอากองแบบนั้นน่ะบ่ต้องปาด
รีบๆแล้ว
เดี๋ยววางทับลงไปมันแปดออกข้างๆ นี่
แล้วพอแล้ว
เนี่ย แล้วกองซะน่ะสาดกองไว้ นี่ครับปิดเลยมัน เดี๋ยวเสมอ เพื่อหา
นี่เป็นเส้นไก่เป็นเส้นนี้
ถ้าขีดเส้นไว้ถึงยิงแล้วว่าอย่าสิยิงบ่ถูกกันแล้วว่า ขีดเส้นไว้ แล้วเอาปืนมายิงครับ
เอาปืนได้ไหน เพราะ
นี่ครับ อันนี้ที่ตาแม็กเฮ็ดนี่ก็คือ แผงซาวใส่ power amp ข้างในครับเราเอามาประกอบแล้ววัดความสูงความหยังได้แล้ว ตื้นลึกวัดได้แล้วครับ power amp ใส่นี่จักตัวสั่งแม็ก
ตัวใส่น่ะก็เห็นแค่นิ้วหนึ่ง
ใส่ power amp จักตัว
สองตัว
สองตัว power amp ครับซับกับกลางแหลมครับสองตัว เฮ็ดเป็นกล่องครับ เฮ็ดให้มัน วางจาก เบาะขึ้นมาฮอดข้างเทิงเลยครับมันก็เลยกว้างจักหน่อยเพราะว่าอันนี้เพิ่นบ่ได้เอา
ไม่ได้ตันตัวนี้
นั่นออก
เอานั่นออกไปเลย
คือยกแผงหลังออกเลย
ถ้าตันก็สิ เสียแผงก็เลยเอาจังซี่
แล้วก็ข้างล่างเพิ่นเอาไว้นั่งคือเอาครับก็เลยได้ประมาณนี้มันก็สูงแน่แต่ก็ดีเพราะว่ามันได้กว้างเวลาเราอยากใส่อันใดอีกก็เติมเลยครับหรืออาจบ่แน่อาจสิมีโอกาสข้างหน้าอาจสิใส่แบตเพิ่มก็ได้เป็น แม็กเวลเพิ่มก็ได้ ก็เฮ็ดเผื่อไว้ครับ มันแผงใหญ่อยู่ แผงกว้าง นี่คือเฮ็ดเก็บ power amp ครับ
เลยมันหน่อยหนึ่ง
เลยมันหน่อยนึง
มันขึ้นเลย
ต่างต่อกำลังประกอบเนาะ ประกอบตู้ ดอก8 นิ้ว นี่ครับ คือใส่ มองหอยดอกแล้วครับ
อันนี้ของตัวนี้อยู่นี่
เดี๋ยวหอยเดี๋ยวดอก8 นิ้วหอยลงไปครับ นี่ต้องตัดวงกลมตัดวงกลมยัดข้างล่างข้างในอีกนี่ครับ เนี่ยตัดวงกลมยัดข้างล่างเพราะว่าเสียได้เอา นี่ครับดอกนี่หอยลงไปในนี่เลยครับ
นะเราตั้งเลย
เนี่ยที่หอยลงไปเลยต้องใส่แผ่น หน้ากรอบดอกครับต่อกรอบดอก นี่คือตัวนี้เราใส่อยู่ นี่ครับอัด นี่มันดอกแขนลงไปข้างล่างครับแต่นี่มันเป็นข้างล่างแล้วครับเนี่ย หนาคือข้างนี้นี่ วง8 นิ้วครับใส่เอาวง8 นิ้วใส่ลงไปดอกเพื่อสิแขนหน้าดอกลงไปเลยครับเป็นตู้ครับอันนี้ก็เป็นตู้ดอก8 นิ้วเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะใส่ตะแกรงครับ นี่ตะแกรงหนาดงหนาดอกครับ
งานสร้างแล้ว ดีนะซื้อแว่นมาเพื่อ
นี่ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นกรอบตะแกรงครับเดี๋ยวใส่ตะแกรงหนาดอกเลยแบบ
แปลกไฟของในกล่องหนึ่ง
โหดๆจังหน่อย ซ่อนความโหดนิดนึงงานกับแอบดังครับ เนี่ยรถเพิ่นก็เท่ๆงามๆสวยๆน่ะ กับเครื่องเสียงแอบดังมาเบิ่งว่าสิเป็นยังไง มุนปุยวะ
มันไปปุ๋ยเลย ยินเลยติ
สร้างต่อกัน ประกอบแล้วก็บ่มั่นใจก็ถอดออกประกอบใหม่อีกแล้วว่ะ ยันบ่ดีให้เพิ่นนั่นล่ะเลยถอดดูๆแล้วว่า ยิงแล้วก็ถอดยิงแล้วก็ถอดแล้วว่า <laughs> นี่แล้วก็ตั้งสิปิดอีกแล้วเนี่ยสิปิด เฮ็ดเป็นตู้ครับตู้ดอก8 นิ้วบ่ดังให้ฮู้ไปครับ อยากให้ดังแฮงก็เปิดแฮงละ <laughs> นี่ เดี๋ยวฝาปิดครับอันนี้ ฝาปิด มาปิด แล้วเวลานั้นก็เอาดอกหอยลงไปเลยครับ นี่ ฝาเนี่ยปิดครับ แล้วที่ปิดเบิ่งปิดจังซี่แล้วว่า นี่แล้วว่าปิดจังซี่แล้วเอากาวทาก่อนนะครับเอากาวลาเทคทาก่อนเพื่อความแน่นครับ ใส่กาวลาเทคนี่เวลามันแห้งมันสิแน่นครับมันสิแข็งครับ เดี๋ยวก็เลยยิงแม็ก ใส่ บ่มั่นใจดีก็สกรูดึกเข้าไปอีกครับจะขอบนึง นี่ คือการเห็นงานของแอบดังครับ บ่ต้องดังออกหน้าดอกแอบดังเนาะ
เพิ่นมาหัดรับไปนี่เลยต่อ
นี่
งานรับก็ได้วะ โคตรรับโคตรรับไปให้ตาคน
ครับฮะ
พ่อโอนเลย
<laughs>
ตอนเตรียมของไปให้แล้ว
นี่เป็น เป็นแผงไอ้ซาวครับแผงซาวใส่ในรถนะครับแต่ว่าสิเป็นเก็บ power amp ครับ power amp 2ตัวครับแต่ว่าก็เฮ็ดให้มันได้พื้นที่ก็คือเฮ็ดสูงขึ้นเต็มพื้นที่แล้วครับจากบ่อนั่งขึ้นมาก็ให้มันสูงประมาณนี้เลย นี่ครับเพื่อเก็บอหย่างอีกหลายๆอย่างให้คนอยากเพิ่ม อีหยังอีกก็ได้ครับ ใส่แผงใหญ่ๆหน่อยจังหน่อย
มันบ่มีตัวนี้ ตะพง
พากันเอาแม็กเป่ามายิงให้กัน
ตะพงบ่มีจักอันเลย
นี่เดี๋ยวเอาแม็กมายิงแล้วก็เอาสกรูขันทีนึง
มันเบิดแล้วนี่
นี่ครับ
บ่มีจักอันเลย
เดี๋ยวขึ้นไปใส่บัดเนี่ยพอจะเฮ็ดได้แล้วก็เอาขึ้นไปใส่ทั้งรถครับวัดแล้วล่ะ
มีเป็นบางอันเว้ย
ขณะแต่ว่ากับบ่มั่นใจปานใดต้องแล้วเอาขึ้นไปวางอีกทีนึงเพราะว่าช่างแม็กเรามักประเภทที่ว่าเอาขึ้นไปแล้วง่ายเอาอีกคือกันนะ ยาวกับต่อ ยาวกับตัดสั้นกับต่อแล้วว่าบ่ยากจังหน่อยแล้วว่า อันนี้ทาปืนอยู่ มีลูกบ่ล่ะ เบิ่งในเด้อ
ใส่บางหันแล้ว
เอามือห้องมังกร
ว่าเป็นยังไงเนี่ย
นี่ครับ ช่างแม็กกำลังเฮ็ดกรอบ
ลองเนาะ
นี่ครับ เป็นกรอบตะแกรงนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเสาะร่องครับ ก็คือเอาซัมเมอร์รูดครับหรือเราเตอร์ล่ะรูดเนี่ยครับ รูดเป็นร่องครับซักร่องเพื่อใส่ตะแกรงครับใส่ตะแกรงหน้าดอกเดี๋ยวมองได้ที่ว่าอีกแล้วนี่ครับ นี่นะแบบออกจากนี้นะครับนี่ ครับ หุ้มหนังครับอันนี้แล้วก็ใส่ตะแกรงครับนี่
พ่อว่าตะแกรงบ่ พ่อบ่พ่อของเจ้านำบ่
นี่
พ่อของเจ้าบ่
ข้างในมีบ่ข้างในอันนั้นมีบ่
ฮะ ข้างในเดี๋ยวว่านั่นก็ได้เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ก็ได้
เดี๋ยวที่เสาะร่องนี่ครับตะเกียง
คันถามมันสิพ่อนั่นบ่
รังผึ้ง
สิบ่พอดอก
อันนั้นแล้วแล้ว
นั่นแล้ว
อันนั้นแล้วแล้ว
นี่ครับ
อ๋อ
อันนั้นตัดแล้วเหลือแต่ชิ้น
นี่ครับ
อันนั้นแล้วแล้ว
หน่อยชิ้นเดียวสองชิ้น
โอเค นี่ตะเกียงไว้ข้าง
แกง
นี่ครับ
แกงจะได้
เป็นตู้ดอก8 นิ้วครับอยู่ด้านหน้าดอก12
แว่นเอาแว่นมา
นิ้วครับ
ฮะ
แว่น
เนี่ยก็
ไปตัดเล็ก
ไปตะเล็ก
แว่น
แว่นน้ำเจ้า
โอ้
แว่นจะใส่ล้อหลายใส่ล้อซื้อใส่ให้หยังเลยเนี่ย พูดวันนี้เอามาใส่เห็นงาน นี่ครับความกว้างรวมเบิ้ลไม้เบิ้ลหยังสำหรับตู้ดอก8 นิ้วนี่ก็อยู่14 เซนครึ่งครับ คือปิดหน้าปิดหลังนะครับปิดเนี่ยเบิ้ล
เสียงล่างรถ
ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ข้างหลังต้องปิดครับนี่ข้างหลังปิด อยู่14 เซนครึ่งล่ะ พอเบิ้ลนี่เป็นไม้15 มิลเบิ้ลครับ พอตรงในแขนหน้าดอกครับตัวนี้เป็นกรอบอันนี้คือเป็นกรอบ ด้านหน้าแล้ววันนี้ก็ใส่แผ่นข้างหลังครับ เจาะหูแล้วก็เบิ้ลขอบครับ เพิ่มขอบ แต่ว่าตัวแผ่นข้างหลังนี่สิอยู่ประมาณ10 มิล นี่ครับ แล้วก็ใส่ขอบแขนที่ยังที่บอกอ่ะ นี่
เสียงให้เป็น
อันนี้เป็นช่อง pot นะครับตรงกลางตรงปล่อยช่อง pot ออก ช่อง pot สร้างแม็กดึงตลับเมตรด้วยช่อง pot ที่สไลด์สว่างใช่ ช่อง pot ทั้งยาวทั้งกว้างมัน
6 ครึ่ง
6 เซนนั่นบ่
6 ครึ่ง 6 นิ้วครึ่ง
6 นิ้วครึ่งครับ
6 นิ้วครึ่ง 13 ครึ่ง
13สูง 13 ครับ
13 ครึ่ง
สูง 13กว้างอยู่ 6 นิ้วสูง13
13 ครึ่ง
นิ้วแล้วครับ พอสร้างแม็กเลยวัดเป็นนิ้วแล้วพอพ้นเป็นสร้างเพื่อเจอพอพ้นที่บอกจะเป็นเซน
13 ครึ่ง เอาเลยเส้นแล้ว
นี่ ครับ นี่ละอยากได้ใหญ่ก็นี่ก็ได้ช่องพอดก็ได้น้อยก็นี่ก็ได้ ตามที่เขาต้องการนั่นแหละ นี่ด้านข้างเฮ็ดเข่ามุมเข่าหยังครับเนี่ยเข่าเดี๋ยวก็สิหุ่มนอกหุ่มหนัง เฮ็ดให้เนียบๆจังน้อยให้เข้ากับบอดี้รถ
ก็ขอบปิดตรงนี้
นี่ก็สิมีใส่ตะแกรงครับใส่ตะแกรงข้างหน้าครับเป็นแนวออกไปทางปีพ.ศ. 2024อย่างไร ปีนี้20เอาเพิ่มไปเป็น4 ปีเลยข้างหน้าเลยบ่ต้องเก่า นี่ครับ นี่นะ แต่เบิ่งดิบก็งามซ้ำนี่พี่น้องสิเสียงดังดีซ้ำไหนเสียงดังบ่ดีก็สร้างหัวแต่ว่าแต่มันงาม
จะอมแต่ว่า
นี่
อมขนาดได้เลย
พอดลึกอยู่
เชื่อยัง
เดี๋ยวคือที่ได้เสริมมองนี่ขึ้นครับ เฮ็ดเป็นทางยางเขาเขาจะพูดได้อยากไปรีนะหั่น เฮ็ดมองให้แมวนอนทางไหน
ไอ้แม่นอน
ว่าสิเพิ่นมักเลี้ยงแมวซั่นล่ะแล้วว่าแมวขึ้นที่หลังคาแล้วบัดนี้เราสิให้นอนในนี่รถแล้วว่ายังค่อยสิบ่ได้ขวนรถแล้วว่า นี่ครับเป็นตู้ยิงหลังครับดอก12ครับ แล้วก็ ข้างหน้าสิเป็น8 นิ้วครับทั้งคู่เลย8 นิ้ว4 ดอกแล้วก็แหลม2ครับ ฟังแดดลมล้มตกแล้วว่า ยามเช้ากับยามเว้นจอดในห่มแล้วว่ายามแลงถอยออกมากินเหล้ากันแล้วว่าไม่กินเบียร์ ย่างหมูย่างหูหมูไปแล้วว่า ก็สิมี จ้างพิตตอกพิตตี้มาเต้นแล้วว่านิ้นเหล้าให้แล้วว่า มีแต่เล่าดอกว่าข่อยบ่ได้ว่าดอก ทางต่อเขาไปแง่บ้างแล้วแล้วว่าแต่รับแง่บ้างกันนะสั่นคือว่ามันสิอมแถวซั่นว่า บ่มักให้อมบ่แล้วว่า นั่นเนาะ นี่ครับฟังเอาเด้อผู้อยู่ทางละเอียดก็ได้ <laughs> นี่ครับ กำลังแล้วเริ่มแล้ว นี่ก็นี่หุ้มหนังสีดำเนาะเห็นบ่
สีดำเนี่ย
หนังสีดำมองนี่ก็เฮ็ดเป็นไอ
เดี๋ยวมันต้องเสมอกันนะข้างล่างมันสูงพอดข้างล่างมันสูงพอดเดี๋ยวค่อยเอาลง
อันนี้เฮ็ดเป็นสปอยเลอร์ นี่ เดี๋ยวเฮ็ดเป็นสปอยเลอร์เพิ่นนั่นเนี่ยเฮ็ดคือกันข้างเทิงหลังแล้วอันข้างเทิงเราสั่งมาดอกอันนั้น นี่ อันนี้เฮ็ดใส่คือกันสั่งแม่ว่า <laughs> เฮ็ดให้คือกันนั่นนะ อันจังค่อยสิคือกันแล้วว่า นี่ครับ กำลังเริ่มตัดเหล็กตัดหยังละ ช่างพงกำลังใส่ใบจอกใบเจียละ เราเหล็กมาตัดแล้วเราถนัดทั้งตัดเหล็กแล้วว่ะ ตัดไม้ตัดไหลแล้วบ่ถนัดปานไหนแล้วว่ะยันใบเดียแล้วว่ะ เราถนัดแต่ลูกหมูแล้วว่ะ นี่เดี๋ยวเราตัดเหล็กให้เบิ่งแล้วว่ะ
ไหนว่าดีของเจ้าของเด้อเห็นแต่ของเจ้าของเด้อเนี่ย
ตัดแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เป็นต้นบังคือเขียน
นี่ครับ อันนี้คือแผงใส่ power amp นะครับเนี่ย แผงใส่ power amp อยู่ข้างในครับเก็บ power amp อยู่ข้างในครับ ตาเครื่องเสียงอยู่ด้านนอกครับอันนี้คือเก็บใส่ power amp อันนี้เราที่เก็บให้มันเข้าข้างครับเนี่ย เก็บ slope ไปเนี่ยมันเข้าข้างครับเข้าครับ body รถข้างในครับเนี่ย เดี๋ยวเราสิมาวัดเจาะเดี๋ยวให้มันเลยพื้นที่ก่อนเฮ็ดใส่ข้างเขายังค่อยไป วัดว่าสิวาง power amp หม่องไหนแน่ครับเดี๋ยวยังค่อยไปตัดใส่ power amp เห็นนึงยังค่อยมาวัดเบิ่งอีกทีนึงครับ นี่คือแผงใส่ power amp ข้างในครับ เบาะเพิ่งก็สิวางนี่ครับ เอาส้นเบาะข้างล่าง โอเค ภายใน นี่ครับคือใส่ กรอบเพเข้าไปข้างในครับ
มันเป็นสีไทยเพิ่น
เพื่อสิเฮ็ด slope เก็บขอบครับ เก็บขอบ นี่ครับ อันนี้บ่เฮ็ดเต็มหม้องนี้ครับนี่คือเฮ็ดให้มันหุบเข้าไปข้างในครับเพราะมันได้หัวไม้ข้างหลัง ข้างล่างได้เพไม้เข้าไปก็ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับเป็นกล้อง เก็บ power
ไม่ได้ตัดแผง แสงไม่ได้ตัดของเขานะไม่ได้เห็นแบบนี้
เบาะเอามาใส่ไว้คือเก่าครับ
เห็นไหมรถหลัง
นี่คือแผง power ครับเก็บ power amp ข้างในอ่ะทางแม็กกำลังเฮ็ดอยู่ เก็บขอบ นี่ครับมื้อนี้ค่ำคืนอีกแล้ว นี่กำลังโป้ครับ
เอาเลย
โป้เก็บเข้าครับ
อะไรเก็บตรงนี้มาอีกลง
แม็กไลเนอร์นะครับเป็นหูก็จะโป้ ข้างเทิงก็สิเฮ็ดช่องพอดครับโป้ทางนั้นก็กำลังสิโป้ แต่ทางนี้โป้แล้ว นี่ เก็บโป้เลี้ยงครับให้มันเข้าบ่ให้มีหัวครับ
อันนี้มันเสมออยู่นะ มันหลายอยู่
เก็บโป้อยู่ เรียบร้อยแล้วทางหนึ่ง
แต่พวก เจ้านี่มันนี่มันบ่ได้ยึดมันก็เลยเป็นสิละมันบ่ได้ยึดนะ
<coughs> เดี๋ยวโป้ทางนั้นครับเดี๋ยวทางนั้นมาเนี่ยสั่งไปโป้อีก
เอาเลย
นี่
เจ้าฮ้อนเอ้ยเอาอันนั้นมาติดนี่ไหม
เทียบเก่า
เทียบกาวห้องติดประมาณว่านี่ละมันมองนี่มันปวดปวดมัน
ครับ
ปวดอะไรนั่น
ถ้าบ่โป้มันก็จะเป็นหูก็ต้องโป้เก็บ
โอ้เอาแต่เอาแต่นี่นะ
ให้มันเข้ากับ ขอบ
เอาแต่นี่เอาแต่นี่เอาลงไป
ซุ้มล้อ
เอาเลยลงไปทางนี้
ยกเอากันก็ได้ตัวนี้มันได้นี่มันนี่
เอารถแบบ
โอ้ย เอออาชีพเก่า
นี่เด้อครับผู้ใดถามว่าใส่สีโป้อิหยังนี่ครับ นี่สีโป้รถยนต์โป้เหลืองน่ะโป้พลาสติก นี่นะครับป๋องหนึ่งก็300กว่าบาทครับ360ประมาณ360 70นี่แหละแล้วแต่ร้าน นี่ วิธีผสมเพิ่นเบิ่งดูทางต่อเพิ่นอยากเห็นอยู่
ก่อนเลย
เอาห่อน
ครับ
เอาบ่
เอาเนื้อสี ผสมจะใส่ตัวเลี้ยงหลายเด้อครับเอาใส่พอดีแล้วอย่าไปหยอดสีเหลืองหลายแห้งคาไม่ปัดนี่เด้อครับแห้งคาเกียงนี่เด้อ นี่คือเนื้อสีโป้ครับ
เส้นเดียวตัวนี้ติ
ถ้าบอกตามความจริงกันโป้ได้ทุกยี่ห้อครับว่าจำเป็นต้องเลือกครับ
ไม่ยากหรอก
อันใดก็ได้
อ้าว มีคนเนี่ย
ภาคดูหลายแมวห้องไรเนาะ สุกมือหมาเห่ามื้อนี้แมวห้องอ่ะ
<laughs> มาเฮาแมวห้องเลย
นี่เดี๋ยวเอาตัวเล่งมาใส่มีตัวเล่งครับ
ข้างล่างมันยึดตัวนี้
มีคนถามอยู่ เบิ่งแล้วครับนี่ โป้ ตีมันเข้ากันกับสีเหลืองครับ เดี๋ยวจะได้หยอดสีเหลืองเนี่ยนะที่เห็นอยู่พื้นคืออันเก่าครับ
อันนี้ค้นก่อนให้
นี่ค้นให้เนื้อสี
มันมีน้ำมันอยู่เด้
ให้น้ำมันมันเข้ากันแล้วว่ะ ให้มันลื่นแล้วว่ะลื่นจังน้อยกันแล้วว่ะมันเขียนโพดแล้วว่ะ
อืม
เดี๋ยวหลอดเหลืองมาใส่ป่ะนะ นี่ครับหลอดเหลืองนะ
พร้อมเลย
เอาอีกครั้ง ใส่ผสมให้เพิ่นเบิ่งดูทางต่อ เอาใส่ผสมเพิ่นเบิ่งดู ว่าเป็นหยังล่ะจับยัดรถ นี่ครับ สีเหลืองครับ ประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็คนเนี่ยมันเข้ากันครับ เหลืองไม่ต้องไปใส่หลายครับเนื้อหลายแต่ว่าตัวเร่งใส่บ่ต้องหลายก็ได้นี่แล้วก็คนมันเข้ากันแล้วก็ไปโป้ครับ พอคนเข้ากันแล้วก็ไปโป้เลยมันนะโอเคกับสีโป้ครับมีคนถามเข้ามาคอมเมนต์ถามมาก็เฮ็ดได้เบิ่งครับ วิธีผสมดินโป้ครับสีโป้ สีโป้พลาสติกเขาเอิ้นถ้าสร้างเฟอร์นิเจอร์สิเอิ้นว่าโป้พลาสติกถ้าสร้างเรือนก็ว่าโป้รถยนต์น่ะโป้เหลือง นะมันบ่เห็นโอเค <laughs> คือหันไฟลงเลย <laughs> นี่ครับตีมันเข้ากันดีๆให้มันเป็นเหลืองเบิดแล้วมันนะนั่น พอจะเหลืองๆอะไรแล้วก็กำลังเหลวๆนี่ก็ส่วนใส่เลยบัดนี้ครับ เพราะว่าถ้าคนไปโดนๆคนโดนหลายมันสิเขียงค่าเกียง มันใส่ตัวเลี้ยงแล้ว นี่ครับ
เข้ากัน
โป้ผสมทีละหน่อยแค่ผสมหลายผสมหลายมันสิโป้บ่ทันครับ นี่ก็เอาอุดหูเลยล่ะ ขึ้นมาทางนี้กัน คนเข้ากันดีๆเรากำลังสิโปรยเบิ่งละ อยากโปรอยากแต้มอยากเติมอะไรก็อุดเลยครับ บ่อยากให้หม่องไหนเป็นรูก็สามารถอุดได้ครับอุดแล้วก็ กวาดเข้าอัดเข้าให้มันแน่นๆจังซี่ล่ะครับวิธีการนี่ครับหลังจากเฮ็ดเข้ากับลูกกับหยังแล้วเรียบร้อยเพื่อสิมาขัดมาหยังแต่งแล้วโป้แล้วเข้ากับนั่นแล้วก็ไงลงมาครับก็คือถอดออกมาเพื่อสิมาขัดมาหุ้มหนังหุ้มหยังครับบัดนี้มื้ออื่นก็สิเป็นหุ้มหนังขึ้นติดตั้งเลยครับนี่
ครับผมหนังตัวนี้
นี่ครับอันนี้ก็สิเหลือแต่ขัดครับเนี่ย เพราะว่าเขากับบอกเขากับหยังแล้วเรียบร้อยแล้วถ่ายออกมาแล้ว วันนี้ก็มีขัดมีหยังก็หุ้มหนังครับเรียบร้อยก็ติดตั้งในมื้ออื่นก็ได้แล่นระบบทุกอย่างเตรียมพร้อมโอเคเรียบร้อยสำหรับมื้อนี้